สวัสดีครับ
บินมาเลย
ช.ช้างมิวสิคครับ ช้างออดิโอครับ มื้อนี้สิมาแนะนำตู้โหลครับ ตู้เบส ตู้เบสช้างออดิโอ 21 นิ้ว ดับเบิลเทอร์โบครับ นี่ดับเบิลเทอร์โบ เทอร์โบคู่
เดี๋ยวเปิดตัว
นี่ครับ ช้างออดิโอซิสเต็ม ค่ายช้างออดิโอซิสเต็มครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ ตัวบ่แม่นตัวใหม่ดอก ก็คือ
แต่ก่อน
ก็มีที่ว่าเฮ็ดให้วง
พี่น้องเข้าหน้างานนะครับ เข้าหน้างานก็สามารถถ่ายรูปนะครับ ที่
เอามา
บูธงานของได้
เอามาให้เพิ่นใช้
ครับ
ในวงสาวน้อย เป็นเจ้าแรกครับ แล้วก็จะมีมานำเสนออีก เป็นหลายๆ อย่างที่ว่าอีนำเสนอของแบรนด์ช้างออดิโอครับ ช้างออดิโอซิสเต็ม มีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่มานำเสนอพี่น้องเป็นรายการต่อไป แต่ตอนนี้ก็ลองทดสอบเบิ่งซะก่อนมื้อนี้ ตัดสินใจให้นำเนี่ยว่าเฮ็ดแบบเนี้ย ชุดเนี้ย
เดี๋ยวขออนุญาตหยุดใช้เสียงบนเวทีขณะที่รอ
ค่อยๆ เก็บรายละเอียดไปครับ
ถ่าย
ฝากพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์ แล้วก็ฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องชาวเครื่องเสียงเนาะ ชาวหมอลำ ไว้แบรนด์น้อยๆ ไว้จักแบรนด์หนึ่งเนี่ย ไว้พิจารณาครับ เพราะว่าก็ค่อยๆ เฮ็ดไป ค่อยๆ คำนวณไป ว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิมีอีหยังดีๆ ให้พี่น้องได้ติดตามไปเรื่อยๆ ครับ ฝากติดตามนำครับ ไปเบิ่งในคลิปช่อง ช.ช้างมิวสิคออฟฟิเชียลก็ได้ เบอร์โทร 0985956963 0985956963 หรือสิติดต่อทาง ช.ช้างมิวสิคชัยภูมิก็ได้ 0895822025 0895822025 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ